สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับไปทางซ้ายมียิงก่อนที่มันจะขึ้นมายิงเราเราไปก่อนเลย
แม่แม่เป็นเจ้า
เฮ้ยมันวิ่งไปทางหลังนู้น
Watch out!
ไม่ทันไหวช้าไปนิดเดียวเอง
หลังไหนเนี่ย หลังป้อมเหรอ
ข้างหน้า ไอ้ป้อมข้างบนอ่ะมันวิ่งข้ามไปพอดีเลย
ป้อมเนี่ยเหรอ ป้อมเนี่ยเหรอ
อืม อืมอืมอืม
ป้อมไหนป้อมนี้เหรอ
Watch out! Watch out!
ใช่ป้อมนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ป้อมนั้นอะ ป้อมนั้นออกปะออกข้างหลัง
อ๋ออยู่ในป้อมอยู่ในป้อม
เอาขึ้นมา
ตายแล้วใช่ปะยังนี่
เจ็บเจ็บ
โอ้ปืนแม่งไม่มีกิฟแม่งยิงยากชิบเก่งเลย
แม่งเอ้ย
เกมคานลงมาคานลงมา
ในป้อมในป้อมในป้อม
มันน็อกอยู่ในป้อมอ่ะท็อปเจ็บอยู่ด้วยนะเจ็บด้วยนะ
drop shot
เสียหนึ่งผู้เล่นไปนะ จังหวะนี้
เกมเขาไม่ตามอ่ะ
โอ้โหดูเลือดพี่อย่างโล
เออพี่พี่เอ็ม
เนี่ยตามนะเนี่ยเลยน็อกเนี่ย
แหวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกด refresh ไปอีกรอบ เกินไปนะเกินไปนะ
บอทบอท
ปวดหัวพี่เอ็ม
กูเนี่ยปวดหัวกับคอมเมนต์เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ละคน กวนส้นตีนชิบหายเลยส่งดาวมา
โวยวังแอมโดนโดนโสยดีเดล่ามจีเด
พี่เอ็มเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วไปเล่นกับน็อต
เฮ้ยมีตัว
โสยแซวเวินเวิงจองหล่อง
เอาดิ
ไปไปก็ได้
เกงบาวสิวบีคีเบียดลีฮันเบอร์มีดึงจองเหนือดีหยินแอมจอยเบอร์แฮว
เราวิ่งออกนอกวงอะไรทำไมเนี่ย
โอ้แล้วยิงเกาะแม่งแตกหมดเลย แล้วใครบอกมีตรงนี้ยิงอ่ะ
พี่พี่คนคน
Marked a location.
เฮ้ยชิบหายแล้ว มันก็ยิงคนที่เรากำลังจะยิงเว้ย
เจ็บพี่เจ็บ
ไวชลา
น็อกน็อกข้างล่างน็อก
ผมเจ็บ
แล้วก็ตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
รีเฟก เฮียรีเฟก
ตายพี่ตายหมดแล้วหมด
Okay.
เข้าหัวเฮ้ยเข้าตัว
ในเมืองซ้ายมีนะพี่เอ็มไม่ต้องวิ่งซ้ายนะเมืองมีนะ พี่เอ็มพี่เอ็มชุบเดี๋ยวพี่เอ็มโอ้โห
แม่งเอ้ยกูเจ็บ
แล้วเพลงต้อง
โอ้โหส่วนกูร่วงไอ้เหี้ยซ้ายเจ็บ
น็อกแล้วน็อกแล้ว
นั่นแหละเหลือตัวไกลมันต้องเข้าวงวะท็อปมันต้องเข้าวงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นก่อน
แม่ท็อปชุบตรงนี้ได้นะ
โอเคหมดเฮ้ยถึงพี่แล้วถึงหน้าพี่แล้ว
ยังยัง
สองตัวว่ะข้างบนตัวหนึ่งโอเคขวาเจ็บขวาเจ็บน่าจะปั๊มยา
Marked a location.
ไม่ไม่ปั๊มด้วยปั๊มยาอยู่หน้าพี่ขวาเจ็บปั๊มยาอยู่หน้าพี่เล่นตัวซ้ายก่อนก็ได้
เดี๋ยวพี่
ดึงไอ้บังก่อนก็ได้หรืออะไรก็ได้
เนี่ยอยู่ข้างหลังนะมันอยู่ข้างหลัง
โอเคสวยเหลือตัวหน้าพี่ตัวเดียววิ่งขวาแล้ววิ่งขวาแล้วโอเคหมด
Marked a location.
โอ้ยปวดหัวนะครับ
ไว้หน่อยนะจะตาย
พี่เอ็มคานมาดิพี่เอ็มคานมาดิ
เนี่ยเนี่ยกำลังไปจะทันปะวะไม่ทันวะ
ผมสมองให้ครับ
ทันวะสโมกบ้าอะไรท็อปไอ้หาย
อืมถ้าหลุดมือเป็นเรื่องเลยนะ
ตายนี่
สกินสกินสกินไฟเกมมาหาผมยิงฟรีครับ
ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลยพี่เช็คให้ละเอียดหน่อยเผื่อมันแบบซ้อนหลังเรา
มาซ้ำให้มาซ้ำให้
ตรงนี้อีกตัวหนึ่งพี่
ไอซีโฟนี่มันหนักกว่ามันปาได้นิดเดียวเนี่ยมันมีลงมาข้างล่างตัวหนึ่งแล้วนะ
อยู่ไหนวะ
วิ่งกลับขึ้นไปแล้วครับ
ขวาน็อก
Yes.
เหลือหน้าผมตัวเดียวเอ้าอะไรวะมึงไม่สนใจตัวข้างหลังมึงใส่หูฟังกันบ้างวะเนี่ย
แม่งยิงตัวนี้
ไม่ดับหัวกับแดนจังหวะเก็บของพอดีเอดับนะ
มาแก้ว เอาของมันมาเหี้ยโอ้ยแม่งเข้าหัวกูเข้าตัวเกาะไม่มีว่าแล้ว
อุ้ย
ไปเลยชุบเลย
มีอีกนะครับ
น่าจะเต็มที่มั้ง
สามตีไอ้สามสามตัว
เข้าหัว หลังหินนี้หลังหินนี้
โอเคพี่ แม่เอ้ยเหี้ยโผล่มาตกใจเลย
อ๋อ
สะดุ้งเลยแม่งสไลด์ออกมาเฮีย
ชุบสด น่าจะดีกว่าเกาะหนึ่ง
แม่งเจอบั๊กอีกปะเนี่ยแม่งเมื่อกี้บั๊กโอ้โหแม่งที่สอง
ต้องรอจบวงอ่ะ
เออผมรอจบวงอะได้ที่สองอะเจอบั๊กอะ
ไมบาซินยาอมแก้เจ็บคอบรรเทาอาการระคายคอครีมโทนาฟในตัวยา
มีด้วยเหรอพี่
เมื่อไหร่มึงจะเลิกส่ง
ทอนาฟเค้ก
เออ
สักทีวะ
ใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุตคันตามนิ้วมือนิ้วเท้า
บายบาซินอะไรเนี่ย คันในร่มผ้ากากเกลื่อน
คันในร่มผ้ากลากเกลื้อนเชื้อราบนหนังศีรษะครีมโทนาฟ
อุ้ยแม่ง reflex มาโคตรไวเลยโอ้โหตกใจเลย เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ
รีเฟกกูไว้
เนี่ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเป็นแบบนี้อีกแล้ว
อืม บอท
บักบอดบัก เติมยาพันอัน
เฮ้ยปืนลั่นไม่ค่อยเอาอ่ะโอ้โห เอา เอา